ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่เฒ่าเนาะค่ะหลังจากเขาสามตัวตรงๆเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางความฝันของปู่เฒ่าเนาะค่ะว่าสิได้มีแนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่เฒ่าเลยค่ะ
กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรเจ้าคุณโยม
ค่ะปู
อืม
เลขมาตามมือนี่นะปูมาตามแนวทางความฝันเพราะว่าเลขนะมาเอาแล้วในคลิปที่ผ่านมา
อืม
คือได้มาตามแล้วเนาะปูเนาะแต่ว่ากสิเบิ่งคือเก่าละปูว่าปูได้ตัวใดสำหรับพี่น้องคนไหนที่เพิ่นว่าเขามาติดตามใหม่จังซี่แม่ปูเพิ่นยังบ่ทันได้เห็นจังซี่นะคะ
อ่ะ อ่าอ่า อัน ผู้ฝันว่าอันฝันว่าได้เข็นสามล้อไหม
ฮะ
มีอยู่สามล้อ
เฮ้ยมันสิบ่มีสามซะบ่
อันข้างหน้าก็มียิงยางก่อน
อืม
มียิงยางก่อนข้างหน้าปูดฝันมาได้อยู่สามล้อปูแล้วตีเป็น
สี่เจ็ดสาม
ห้าสามเจ็ด
เอาหามาแต่ใส่
มันยิ่งเป็นหาเลย
ผู้หญิงเป็นสี่
โอ้ผู้สี่
นี่
บนบ่ปู
ปู
ก็สี่สามเจ็ดอะสิสี่สามเจ็ดแต่ว่าที่
ผู้ชายสะดอกเป็นหา
ผู้ใส่ค่อยเป็นหา
ผู้หญิงเป็นสี่
บอก แต่ปูมาตีใส่ว่าอันมียิ่งเป็นหาเพราะว่าตีใส่เลขก็หาสามเจ็ด
โอ
โอ้
หาสามเจ็ดนี่ใส่
ใส่เล้ขล็อกพอดีโอ้
ตี
โอ้
เลขล็อกน้ำ
เส้นเหล็ก
เอาว่าเอาว่าไปได้แท้ตีใส่เหล็กล็อก
เออ เออ ตีใส่เลขล็อกมียิ่งเป็นหามียิ่งมันตัวใหญ่เนาะ
บอก
ว่าไม่มียิ่งตัวน้อย
อ๋อจ้ะ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องกับตีเองได้นะพี่น้องเนาะเป็นเลขความฝันนะคะ
เออ นี่ ปู ให้ตีเองนะนี่ปูแล้วตีเป็นหาสามเจ็ดอันนี้ก็ตีเป็นหาสามเจ็ดนี่
บ่ต้องรีบเลย
นี่อันนี้ก็ อันนี้ ที่ปูตีเป็นเลขแปดตัวเลขแปดตัวปูกลับไปกลับมาให้เป็นเลข เป็นเลขสิบหกตัวนี่
อืม
แต่ว่าปูเด่นให้หกสี่สี่หกสามเจ็ดเจ็ดสามตรงกับคำฝันพอดีเดียว
ค่ะ
อันเพราะว่า
ปูเน้นให้
เพราะว่าเลขล่างนี่ ผู้ฝันมาจะอยู่กับมีหญิงสองคนอยู่ในห้อง
ค่ะ
ปูเลยตีเป็นสี่หกอะ
อ๋อ ค่ะ
สี่หกสี่เจ็ดนี่นะนี่
ค่ะ
นี่สี่หกสี่เจ็ด
ค่ะ
เพราะว่าจะอยู่กับมีหญิงสองคนในห้องพอเปิดประตูออกมาครับผู้ชายยืนตามประตูตึงพึ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายเขามาจอบฟังจอบเบิ่งเลย
ผู้ชายห้า ผู้หญิงสี่ปูเก็ต
ค่ะ
อืม
สี่เก็ตห้าเป็นตัวปู
นั่นล่ะแล้วก็ปูแล้วตีว่ามาไม่เลขล่างฝันครั้งที่สองนะ
อ
ค่ะ
ฝันคืรั้งที่สองมันเป็นเลขล่างปูแล้วฝันว่า
ม
มันจะเป็นสี่หกสี่เจ็ดนี่ล่ะ
อืมเด็กล่างบ่ปูสี่หกสี่เก็ตนี่อืม
เลขล่างเลขล่างเหรอ ฝันครั้งที่สอง
ค่ะ ค่ะ
อื ล่างเป็นสี่หกสี่เจ็ดเนาะ
เออโอ้คือว่ามันสิเป็นจั่งซั้นนะ
อ๋อ นี่บ่สุดสามโตปูว่างไปใหายหาสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดนี่บ่ปู
อืมอืม เออนี่ละนี่ละนี่ละอันนี้ก็สองตัว
อืม โอ้สองโตคือเน้นสามเจ็ดกับหกสี่
โอ้สามเจ็ดกับหกสี่สี่หกหกสี่
ค่ะค่ะ
สามเจ็ดกับสี่หกกันละ
ค่ะ
นั่นละเน้นให้
ค่ะ
เน้นให้อันที่ว่าเรียกอันแปดตัวนี่สีไปกลับกันกลับไปกลับมาก็เป็นเลขที่หกตัวอันหมายความว่า แบบอัน
อ๋อ
แบบอันนี้มันก็มีสองแปดเนาะอันนี้ก็มีสองแปดอันนี้ก็มีสองแปดปูก็เลยว่าอันอันสองแปดแปดสองอันนี้
ค่ะปู ค่ะ ค่ะ อ๋อ ปูกลับให้น้ำมันเลยเป็นสิบหกโตว
เออครับ เออ อันนี้ก็มีหนึ่งเก้าเนาะล็อกแรกก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าล็อกที่สองก็มีหนึ่งเก้าล็อกที่สามก็มีหนึ่งเก้าปูก็เลยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบอันนี้สี่หกหกสี่นี่อันนี้ก็ล็อกนี้ก็มีหกสี่สี่หกนี่ก็หกสี่สี่หกอะนะ
ค่ะ
ปูก็เลยคำนวณให้นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็
ก็คือ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ก็มีศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่คือเลขบวกลบคูณหารให้
ค่ะค่ะ เอาง่ายๆเนาะ
เออ
สุดเลขสุดของปูนี่มีทั้งหมดนี่แปดคู่
อายุอโนสุขังพระลังโอ้ยชนะหลาย เออแปดคู่ไปกลับ
อ๋อบ่แม่นแปดตัว
แปดโตไปกลับสิบหกโต
เออสิบหกคู่ก็คือ
อืม
ปูให้มาแปดคู่มีสองแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หกสี่สามเจ็ด
เออ เออ เออ
ศูนย์สี่ห้าเก้าศูนย์หกกับหนึ่งห้า
เออ เออ
นะคะ
เออ
แต่ว่าบานี้ปูเน้นให้คือหกสี่กับสามเจ็ด
เออปูเน้นให้หกสี่สี่หกกับสามเจ็ดฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สี่วงกลมเนี่ยสี่หกกับสามเจ็ด
ค่ะ
พวกนี้
บันนี้ตัวร่องนี่เป็นสองแปดกับหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้า
เออ เออนะพวกนี้นะ
โอ้ค่ะค่ะ
เออ
ก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ
พวกนี้ นี่ละมัน
ชุดเต็มนะคะ
มา
ทั้งหมดนะคะ
อัน
พร้อมไปกับสิบหกโตนะพี่น้องเนาะ
อัน เออ มา
ขันเอาแค่โตเน้นหรือว่า
โอเค
โตร่องเพิ่นก็ได้นะพี่น้องเนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณา
อันนี้วันที่สิบเจ็ดตัวนี้
นะคะ แม่นค่ะปู
อันนี้วันที่หนึ่งกุมภา
ค่ะ วันที่สิบเจ็ดก็ได้เข่าเนาะปูหาเก้าเนาะค่ะ
เออเออ เออเขาข้างบนข้างล่าง
แม่นเก้าสองพร้อม
ให้หนึ่งหาเก้าได้นี่สามตัวให้หนึ่งหาเก้าได้นี่
แม่นค่ะ
สามตัวหนึ่งห้าเก้าให้สามตัวตรงๆด้วยนี่
แม่น ค่ะ
เขาล็อกมันกับเขาล็อก
ค่ะ เป็นเลขล็อกเลขสูตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม เนี่ยเป็นเลขสูตรถือตั้งแต่พี่กายหลายงวดติดๆมา
อืม สามตัวนี่หาสามเจ็ดกับเก้าสามเจ็ดมัก
เออ
มักมักตัวใดแห้งกว่ากันนี่ปูนี่ชุดสามตัว
หาสามเจ็ดหาสามเจ็ดมักแห้งกับหมู
มักหาสามเจ็ด
หาสามเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดสามหาหาสามเจ็ดนะฮะ
เจ็ดสามหาหาสามเจ็ดเนาะ
ตัวนี้เป็นเลขฝันแม่นบ่
อืม
เลข
เลขฝันอะไร
อันนี้เลขความ
ค่ะ
เลขฝัน
ฝัน สามตัวเลขความฝัน
อันนี้
อันนั้นเลขสูตร
สี่สี่หกหกสี่กับเป็นเลขฝัน
อืม แต่ว่ามันตรงกับสูตร
สามเจ็ดเจ็ดสามเออตรงกับสูตร
สี่หกหกสี่นี่เป็นเลขความฝันแตกตรงกับสูตรนะคะ
เป็นเลขฝัน ตรงกับสูตรพอดี
ค่ะ
อ่า โอ้เอาฝนมานำเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ฝนมาก็เอา
ฝนตกเนาะค่ะปู
ชุ่มเย็นค่ะปู่
อ๋ออ๋อ
อากาศดีค่ะ
เนาะ ห้ามดอกมีหกโมง
แม่ก็ห้ามห้ามดอกบักม่วง ดอกบักงิ้ว
อันเงี้ยวยังมีหมดแล้ว
ค่ะปู
ไปทายแล้วบ่อันนั้นไปโฆษณาซอยปูนนะอันที่เทศอันของล่างหัวล่างซ้ำ
ค่ะโฆษณา
บ่ล่าง
อันนั้น
ปูเอาจังซี่อั่น
มองล่างหัวล่าง
เว้าใส่
เว้าเลยค่ะ
ซ้ำ
ปูอั่น
ปูเว้า
เนาะ
ว่าปูอยากเฮ็ดอยากสร้างหยังเพื่อพี่น้องเพิ่
ใส่คลิปเลยจ้ะ
อ๋อ
นมีโชคมีหมานเพิ่นอยากสร้างนำปู
นี่ปูเฮ็ดมองล่างหัวล่างซ้ำแล้วก็ในมือเดียวกันก็เอารถซีแพ็คมาพร้อมมาอันนั้นนะ
อืม
มาเทรองศาลาเทปูนรอบศาลา
ค่ะ
มันจะบ่ได้เสียหยาคู่ปีสิเฮ็ดให้มันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะสิเฮ็ดให้มันแล้วเลยก็อันมืออีกเสาก็สิมามื้ออื่นมื้อนี่ล่ะรอเสาน่ะ
โอ้บอกง่ายๆคือปูเริ่มโครงการแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออโอ้โครงการแล้วแล้วขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ค่ะปู
ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วไม้หยังเลื่อยเรียบร้อยเบิดแล้ว
ค่ะ
ยังบ่มีแต่อันเสาเสาก็สั่งเขารอเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มื้อมื้อก็เอาเสามาส่งน่ะมื้อมื้อ
ค่ะปู
ก็เทรอบศาลาพร้อม
ค่ะ
หมดสองหมื่นสามหมื่นหาซอยปูนให้เด้อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นใจบุญอยู่ดอกปู
ซอยบุญอืม เออ
เพื่อเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็สิมาเฮ็ดบุญนำดอกปู
อ๋อ หมานแม้งวดนี้หมานแม้ปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะงวดบางหนึงก็หมานเนาะปู
อืม
งวดที่ผ่านมาก็หมานค่ะ
วันนี้ก็ เอาให้เขาเต็มๆเลยหนึ่งหาเก้าเนาะ
ค่ะแม่นค่ะปู
นี่ไอ้ล็อกแรกก็เขาเก้าสองหาเก้าเขาเต็มๆเลยล็อกแรกนี่
ค่ะ ผู้ใดที่เพิ่นติดตามปูเพิ่นก็สิโศกสิมานำปูอยู่ดอกค่ะ
ล็อก ล็อกที่สองก็หนึ่งหาเก้ามันก็พอดีตรงตัวเลขฝันพอดีเลขงวดนี่
ค่ะปู
มันว่ามีอยู่สามล้อเนาะมียิ่งพยางข้างหน้ามียิ่งใหญ่
ค่ะ
มียิ่งใหญ่ก็เลยตีเป็นหาสามเจ็ดหาสี่เจ็ดหาสามเจ็ดมันนี่ละ
ค่ะปู
เออแล้วมันหนีไปใส่เนาะอยากให้เขาสร้างเขาเฮ็ดอยากให้เขาพัฒนาวัดว่าอาราม
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะปู่
ค่ะ เพื่อเพิ่นโศกเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาซอยสร้างดอกเนาะปูเนาะ
อืม ซอยปูเฮ็ดแหน่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไว้
ค่ะ
หวังพบหน้าชาติหน้าพู้นแหล้วเฮ็ดเฮาก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ได้เด้อ
ค่ะปู่
อย่างแนวทางอะค่ะ พี่น้องเลขอะมีเขามีรุดนะคะก็ให้พิจารณาไตร่ตรองก่อนการลงทุนนะคะ
อืม
การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็ถ้ามักชอบคลิปนี้นะคะก็ฝาก
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่เฒ่าก็ได้ให้แนวทางฝากพี่น้อง FC แล้วนะคะ
อืม
งวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ล่างก็เก้าสองนะคะก็เข้าเต็มเต็มๆงวดนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่เฒ่าให้พี่น้อง
อืม
ได้เอาไปพิจารณาเบิ้งไปลงทุนเนาะค่ะ พี่น้องมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ แต่ก็เป็นที่น่าสนใจอยู่เนาะค่ะของปู่เฒ่าก็ได้เข้ามาสามตัวตรงๆแหละล่าง เก้าสองเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ปู่เฒ่าก็ได้วงให้แล้วเนาะค่ะก็เป็นเลขคำนวณแล้วก็เลขฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ เลขมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะ มันก็เป็นแนวทางปู่เฒ่าก็ฝากเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเผื่อมีโชคไม่ใช่กับ ทางวัดก็กำลังสั่งโรงครัวเนาะค่ะพี่น้องก็ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดปู่เฒ่าก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ทำบุญไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เป็นสะพานบุญแหละ หาตัวแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเผื่อพี่น้องจะมีโชคมีชัยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยสำหรับคลิปนี้ แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ